สวัสดีครับ กลับมาสู่รายการของช่องห้องพระเหมือนเช่นเคยครับสำหรับวันนี้หัวข้อที่อยากจะพูดถึง ก็เป็นสิ่งที่ หลายท่านนะครับ เคยสงสัย กันว่าที่เราบอกกันว่าสวดมนต์ ตลอดเวลา สวดทุก อิริยาบถสวดทุกลมหายใจมันทำได้จริงๆหรือ ดังนั้นวันนี้ รวบ มาพูดในมุมมองของผมเองสั้นๆนะครับในหัวข้อที่เรียกว่า รู้เท่าไม่ถึงกาลนะครับ หัวข้อนี้ รู้เท่าไม่ถึงกาลคือการ เวลาการลอลิงนะครับ ถือว่า เป็นประโยคหรือเป็นคำพูดที่เรามักจะได้ยินบ่อยๆเมื่อ เห็นในหน้าหนังสือพิมพ์หน้าข่าวในฟีดข่าวต่างๆที่ เมื่อมีใครสักคนหนึ่งที่ทำแล้ว ทำผิดและอาจจะถูกเป็นข้ออ้าง หรือว่าเขาอาจจะรู้สึกอย่างนั้นจริงๆแต่สุดท้าย เหตุผลที่เขามักจะยกมาอ้างก็คือรู้เท่าไม่ถึงกาล ก็คือ ฉันขอโทษที่ทำไปโดยที่นึกไม่ถึง การที่มาจากสถานการณ์ ที่ทำไปเพราะว่าไม่ได้คิดไตร่ตรองให้ดีแต่รู้เท่าไม่ถึงกาลที่ว่านี้ผมอยากจะพูดถึงในแง่ของกาลเวลาเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับ เราเข้าใจเองว่าการเวลาเนี่ยมันมี ยาวนาน กาลเวลานี่ มีอย่างไม่จำกัด และ ไม่จำเป็นที่เราจะต้อง สนใจมันมากนักก็เพราะอายุก็ยังไม่เท่าไหร่เอง ยังยี่สิบยังสามสิบ นี่มันเพิ่งต้นปีเอง นี่มันเพิ่งหัววันเอง เดี๋ยวค่อยทำก็ได้เดี๋ยวค่อยสวดก็ได้ สิ่งเหล่านี้ครับสามารถเอามาประยุกต์และเตือนสติตัวเองได้ในการสวดมนต์จักรพรรดินะครับเพราะว่าการสวดมนต์จักรพรรดิ เรา รับฟังรับรู้และเรียนรู้มาจากหลวงตาม้าซึ่งท่านมักจะบอกเราเสมอว่า ให้เราสวดมนต์ตลอดเวลาสวดทุกครั้งที่คิดได้ สวดทุกครั้งที่นึกได้สวด เท่าที่ เราจะ เอื้ออำนวยแต่เอาที่ อันที่จริงแล้วนะครับพอเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อเราสวดไประยะหนึ่งเราจะพบว่า จริงๆแล้ว เราสามารถทำแบบนั้นได้จริง ก่อนที่จะไปพูดถึงว่าทำไมถึงทำได้จริง ต้องกล่าวถึงที่มาที่ไปสักนิดหนึ่งก่อนว่าทำไมในสายปฏิบัติของหลวงตาม้าถึงให้สวดมนต์ตลอดเวลา เป็นข้อวัดปฏิบัติของวัดถ้ำเมืองนานะครับ จะ สอนและให้ทุกคนปฏิบัติยึดอยู่สม่ำเสมอว่าตลอดทั้งวันจะให้สวดมนต์ สวดมนต์ตามตารางของการสวดมนต์หรือสวดมนต์ในใจภาวนาตลอดเวลาเหตุและผล ที่ท่านให้สวดนะครับเพราะ เราทราบดีว่าการสวดจักรพรรดิคือการ ที่เราเนี่ยนะครับ สร้างบุญบารมีตลอดเวลาเรา ทำกรรมดีตลอดเวลาเพราะ การที่เรากรรมฐานโดยใช้คำสวดบทสวดมนต์จักรพรรดิเนี่ยนะครับ ขณะนั้นจิตของเรานะก็จะมีอนุสติที่ นึกถึงแต่เรื่องดีๆนะครับพูดง่ายๆคือนึกถึงแต่เรื่องดีๆเรานึกถึงแค่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เรานึกถึงบุญเรานึกถึงคนที่เราอยากอธิษฐานแผ่บุญไปให้เรานึกถึงสิ่งดีๆในใน ใน สิ่งที่เราทำอยู่สิ่งที่เป็นบุญที่เราทำอยู่และขณะที่เราทำเราแทบจะไม่ได้ทำกรรม ชั่วต่างๆเลยเพราะว่าก็เราสวดมนต์เราก็นึกถึงแต่สิ่งดีๆนึกถึงไตรสรณคมเราไม่ได้พูด สิ่งไม่ดีออกไปเราไม่ได้ หรือเราทำอาจจะคิดสิ่งที่ไม่ดีซึ่งมันก็น้อยมากนะครับหาก หากสวดมนต์อย่างสม่ำเสมอและสวดมนต์ในเชิงคุณภาพนะครับแต่ทีนี้ เหตุและผลอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ ท่านให้ทำเพราะว่าท่านให้ระมัดระวังในการนี่แหละครับ การเวลาเพราะว่าเราไม่มีทางรู้เลยว่า ขณะที่ เช้าวันธรรมดาวันหนึ่งของเรา มันจะ เป็นเช้าที่วันสุดท้ายของเรา ขณะที่เรากำลังขับรถอยู่ เราก็ไม่มีทางรู้เลยว่า นี่จะเป็นการขับเที่ยวสุดท้ายของเรา ขณะที่เรากำลังทำงานอยู่ เราก็ไม่รู้เลยว่า จะเกิดอะไรขึ้นในขณะที่เราทำงาน แต่หากเมื่อไหร่ที่เราประคับประคองจิตให้อยู่กับบทสวดอยู่สม่ำเสมอ ประคับประคองใจให้อยู่กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ให้อยู่กับ อารมณ์แห่งบุญ ทำให้ชิน จนกระทั่ง เรา ระลึกขึ้นมาเป็นคำสวด ทำให้มันชินจนขนาดที่ เรา สวดสวดแล้วหลับตื่นมาแล้วยังสวด ให้มั่นใจได้ว่า จิตเราเนี่ย ผูกไปกับบทสวดแล้วแปลว่าเมื่อวันหนึ่งวันใดที่เรา บังเอิญ กรรม ตัวหนึ่งตัวใดที่มันมาถึง และมันทำงานอย่างเต็มแรงเต็มข้อจริงๆและเราต้องจากไปจริงๆ เราก็จะจากไปด้วยจิตที่ระลึกถึงบทสวดจิตที่ระลึกถึงครูบาอาจารย์จิตก็ระลึกถึงพระพุทธเจ้าเราก็จะไปในแบบดีๆแล้วในระหว่างที่เราหมั่นสวดมนต์ตลอดเวลาอยู่กับบทสวดมนต์ตลอดเวลาเราก็มั่นใจได้ว่า เราเพิ่มพูน เพิ่มพูนบุญตลอดเวลาเพราะว่าทานศีลภาวนาเราทราบดีแล้วว่า ทานอะไรบ้างล่ะ ที่มีอานิสงส์ที่มาก ทานอะไรบ้างล่ะ ที่ทำให้เราสามารถ เบน กระแสของกรรมได้ก็คือการภาวนาหรือการทำกรรมฐานนั่นเอง อย่างที่ทราบกรรมแก้ไม่ได้ แต่กรรม ถูกบรรเทาให้เบาบางหรือทำชะลอให้มันช้าลงได้ด้วยการหมั่นทำความดีสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงหรือแก้กรรมหรือทำให้ผิดไปจากพระธรรมวินัยหรือทำให้ผิดไปจากที่ พระพุทธเจ้าท่านบอกเพราะ การทำกรรมดีอย่างสม่ำเสมอ ก็หมายความว่า กรรมที่จะเข้ามาเสวยก็หาช่องที่เข้ามาได้ยากขึ้นเมื่อถึงเวลาที่ มันจะ มาส่งผล มันก็จะส่งผลได้เบาบางลงหรือหากเราจนทำไปจน จิตเราเนี่ยนะครับ มีกำลังมากพอกำลังจนขนาดที่เราสามารถ ตัดสังโยชน์สามตัดสังโยชน์ทั้งหมดได้แปลว่าวันหนึ่งเราก็เดินไปถึงจุดที่ พระพุทธศาสนาได้ปักธงชัยเอาไว้อยู่ที่ปลาย ปลายทางสุดท้ายของการปฏิบัติให้พ้นไปจากสังสารวัฏ อย่าคิดว่าการที่เรา มีชีวิตวันนี้นะครับ มันจะมีไปอีกยาวนานเราไม่มีทางรู้หรอกครับว่า มันจะนานไปอีกสักแค่ไหนอย่าไว้ใจในกาลเวลา สิ่งหนึ่งที่เราควรทำและควรรู้เท่าทันอยู่เสมอคือการตระเตรียมสั่งสมความดีสะสมความสุขสงบในใจด้วยการปฏิบัติธรรม หาก การปฏิบัติ สมาธิมันยากจนเกินไปก็ลองเริ่มต้นที่สวดมนต์ คุณสวดไปเรื่อยๆคุณจะพบว่าความสุขความเบิกบานที่มีมันจะนำไปสู่ความสุขอีกมากมายในทางธรรมคุณจะอยาก เรียนรู้ที่จะสมาธิเรียนรู้ที่จะปฏิบัติกรรมฐานจากครูบาอาจารย์ในหลายๆสายเพราะ ความสุขใด ไม่เสมอด้วยความสุขจากธรรมะ ใช่ไหมครับ ดังนั้นหากมีชีวิตวันนี้จงอย่าได้ไว้ใจในกาลเวลา อย่า ถึงวันหนึ่งแล้วเรามาตอบตัวเองว่ารู้อย่างนี้ น่าจะสวดมนต์ไปนานแล้ว หลวงปู่ดู่ท่านพูดเสมอนะครับ เรามักจะได้ยินบ่อยๆเรียกว่าได้ยินเสมอดีกว่า จะได้ยินคำสอนหนึ่งที่ท่านพูดไว้ว่า อย่ารอให้แก่ อย่ารอให้ชราแล้วค่อยมาปฏิบัติ อย่ารอให้ถึงเป็นไม้ใกล้ฝั่งเป็น แพใกล้แตก แล้วค่อยมาหัด ว่ายน้ำ มาหัด ปฏิบัติ จงทำเสียแต่วันนี้อย่ารอคอยวันเวลาเพราะว่าวันนี้ สำคัญที่สุด ปัจจุบันสำคัญที่สุด ปัจจุบันนี่แหละคือจะเป็นอนาคตของเราทำวันนี้ก็เพื่ออนาคตของเราทำวันนี้แหละ จบที่เราวันนี้แหละ หยุดที่เราวันนี้แหละทำให้สำเร็จด้วยเราวันนี้แหละ วันนี้แหละครับสำคัญที่สุดแล้ว วันนี้แหละ ที่เราจะเริ่มต้นสวดมนต์ทำความดี สำหรับวันนี้นะครับหากฟังแล้ว มีประโยชน์ฟังแล้วมีกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ หรือมีคำติชม ติติงคำแนะนำอย่างไรคอมเมนต์มาได้นะครับผมอ่านอยู่นะครับสำหรับวันนี้ ลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ